ก็มาเข้าถึงพระก็มาเข้าวัด ก็ต้องมาหาพระ ต้องมาพึ่งพระ พรหมเทวดาท่านก็จะเมตตา เราก็จะเข้าใจ เรื่องความจริง ที่มันคู่กันกับ เรื่องของ มนุษย์ก็ต้องมี ทำดีบ้างทำบาปบ้าง อันนั้นก็ได้รับผลของบาปบ้าง รับผลของความดีบ้าง แต่ด้วยอำนาจของพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเนี่ยก็จะช่วย ที่มันหนัก ที่เราจะมีโอกาส สร้างบารมีต่อท่านก็จะเมตตาให้เราได้ ตาสว่างได้ประสบความสำเร็จและได้มีกำลังที่จะสร้างบุญ สร้างกุศล เป็นผลให้เรา มีความสุขในปัจจุบันเพราะสมัยปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนแปลง จิตใจของคนเราก็เปลี่ยนไป ไปตามโลกเขาเรียกไปตามเทคโนโลยีไปตามกระแส ของกิเลสดังนั้นเราก็ต้องมาพึ่งพระ เรียกพึ่งพระรัตนตรัยก็ดี พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดีท่านก็จะเมตตา ให้หาอุบายให้เราเข้าถึงความดีได้ก็ขอให้ เราตั้งใจทำความดีแล้วก็สร้างบารมีเพื่อจะได้ มีความสุขในปัจจุบัน และผลก็คือเกิดขึ้นกับครอบครัว เราก็มีความสุขพ่อแม่เราก็มีความสุข ปู่ย่าตายายพี่น้องเราก็มีความสุขเพราะเราทำดี เราคิดดีเราพูดดี เรามีศีลมีธรรม มีความกตัญญู รู้คุณของผู้มีพระคุณรู้คุณของพ่อแม่รู้คุณของครูบาอาจารย์รู้คุณของประเทศชาติ รู้คุณของพระศาสนารู้คุณของพระมหากษัตริย์ อันเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้อง ถือเป็น ของที่จะต้องนึก เป็นของที่จะต้องประพฤติปฏิบัติเพื่อจะได้ช่วยเราถ้าเราไม่รู้จักช่วยตัวเรา เราไม่รู้จัก หาที่พึ่งที่แท้จริงของเรา เราไม่อาจจะไปช่วยคนอื่นได้ ไม่อาจที่จะไป สงเคราะห์ใครได้เราก็ต้องหาที่เกาะให้ได้เขาเรียกว่าเราต้องมีที่พึ่ง ที่เป็นของประเสริฐคือพุทธธรรมสงฆ์เนี่ยเป็นแก้วประเสริฐ ช่วยให้เรา รอดพ้นภัยพิบัติ คือ ความทุกข์ที่เกิดจากความโลภ ความเดือดร้อนที่เกิดจากความโกรธ ความอาฆาตความพยาบาทความจองเวร อารมณ์โทสะเนี่ยเป็นความร้อน ถ้าเราเข้าถึงความดีตาม